ด้านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยครับคุณชัยเกษมนิติสิริ ออกมาบอกอย่างนี้ฮะ การที่ผบ.ทบ.ออกมาพูดถึงกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยว่าเป็นซ้ายตกขอบ แล้วไม่พูดถึงขวาตกขอบบ้างหรือ ประชาธิปไตยมีหลักสากลไม่ว่าจะซ้ายตกขอบหรือขวาตกขอบก็ไม่ถูกต้องทั้งสิ้น ประชาธิปไตยถือประชาชนเป็นใหญ่ใครไม่ฟังเสียงของประชาชนที่เป็นใหญ่ในแผ่นดินอย่างแท้จริงนั่นต่างหากคือคนที่ไม่ถือหลักการของประชาธิปไตย อย่ามาเถียงกันเรื่องนี้ดีกว่าขอให้ดูที่การกระทำดูที่คำพูดให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน อย่าเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตย อย่าใส่ไฟใครว่าผิดหรือถูกเพราะที่สุดแล้วประชาธิปไตยจะตัดสินโดยประชาชน